สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามาเบิ่งหรือว่าเอามาเฮอกำลังเจอช่องภูไทอาดสะพอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาหน้าคือเก่าออกมาหน้าบ้านนี้ ออกมาหาเกือไก่เกือปลา มีได้ไปเสริมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แม่นีโอก็ยังมีท่านได้ดีคัก ก็เลยออกมาหา เกือปลาเกือไก่อยู่หน้านี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิกป่าพี่น้อง เกือป่า โอ้งาน มีเติบเลยพี่น้อง เอาได้แม่ปุมาโท มันบ่ทันได้ซื้อค้างมาทำละ ข้าวหาค้างละ มาเตะอันนี้ใกล้เฮา โอ้พี่ หลายขุมเติบได้ ข้าวหน้ากะ กำลังงาม กกมะพร้าวกะ งามอยู่ได้พี่น้องอ่ะ ต้นนั้น แล้วก็ต้นนั้นต้นนั้นพอ พายุก็มีท่านได้วิทย์ซ้ำพี่น้อง ว่า เดี๋ยวนี้นะมันฝนนะมีได้ตกแล้วมันมีแต่ลม ลมกับมันครึ้มมันมืดนี่แหละพี่น้องเลย แต่ฝน มีได้ตกแต่คืนนี้ มันก็หาดมิดเลยนะ เพราะว่าเฮากับมันมีได้แม่นถือบอนนั้นพายุไปอะนะ เฮาก็อยู่แต่พี่แต่หลุมแต่เตอพี่ หันพายุพัดไปทางภาคเหนือพุ่นพี่น้อง ก็เจรถก็ แม่ก็เพิ่นปลูกมาแต่งพร้อม เดมันแต่ง แถวไปกำลังออกงาม บุรพา เอามาปลูกวางทิศก่อนๆนั่นล่ะ มาแต่งกะตัวนี้ยุบเพราะมันไม่ได้โหดมัน ผักบูกับผักหอม อันนั้นนะเพิ่นมีแม่หวานเบมาคิด ผักหอม พวกมะนาว เบิ่งเห็ดเฟืองพี่น้อง กำลังอ้อ เอาก่อน อ้อมันอ้อมีหลายคือนาโคกได้นาน นาโคกน้อหลายหลาย พี่แล้วก็มันออกอยู่แต่ หลุมพี่ นี่ดอกนี้ก็ ต้นนี้ หมดละ หน่อไม้ไร่ก็ เป็นตาฮักก็ดีเนาะ <laughs> งามขนาดพี่น้อง แต่ว่าแม้ว่ามันยังมีเหือเอาตัวนี้ ไปเอาก่อนนะ ไปหาเอาหน่อไม้ไร่มาต้มก็ มันเฮากะ น้ำจืมหญ้าก็ขึ้นพอ พูดแล้วมันหมดฝนพูดแล้วมันจึงขึ้นอีก มัน งามอยู่เด้อพี่น้อง ก็ ดงนี้ก็งามอยู่ว่ามันขึ้นสูงละ มันอ้ออยู่ก็มีอยู่ กำลังอ้อ ดูเยอะครับ พอแล้ว ได้ลูกไม้นี่แหละมือต้มพี่น้องได้2 4 6 7ยอด สำหรับคลิปนี้กะ สีมีเพอหลายพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็มีได้ไปหน้าโคก ก็เลยมีได้สู้ท้ายคลิป อันนั้นไปเลยพี่น้อง คือเฮาบอกอะไรเพราะว่า มีแต่คนไข้หั้นนะ เป็นไข้มีสบายยังบ่ทันได้เซาคัก มื้อนี้ก็ มาฮอดนี้ก็สิมีเพื่อหลายพี่น้องก็สิขอ ขอบเจอสำหรับทุกๆท่านที่เฮามาเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮาในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง